สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องเนาะเปิดคลิปมามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวแววอยู่เฮือนพี่น้อง กาตอนนี้เนาะ กำลังอาขัว ก้อยปลาแล้วพี่น้องกับสาวแววก็สิเข้าไปนานพักนำกันเด้อพี่น้องเข้าไปนานพักไป ปิดเอาผักมากินกับก้อย ก้อยปลาเนาะพี่น้องเนาะ มาชมสวนผักนำกันเลยพี่น้องตอนนี้ก็เป็น ตอนเที่ยงเที่ยงยามเที่ยงเที่ยงเนาะ <laughs> กินข้าวกับก้อยปลาพี่น้องแต่ว่าขัวเอาพี่น้องเพราะว่าบ่ได้กินดิบเนาะ ก็เลยสิเข้าไปเอาผักมากินกับพี่น้องเอ้ย ไปเนาะไปสวนนำกัน ป้าเขาดำเข้าไปตึกป่าบ่
ตึกปลา
ตึกป่าให้น้องกันติ อืมแดดแห้งเลยพี่น้อง
ให้อันนั้นก็บีมอ่ะ
อืมบีมาอันผากรถไว้ แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นี่เขามานานพักเขาเลยเนาะ อึ๊บโอ้โหพี่น้องเอ้ย แล้วก็มื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปสวนพี่น้อง สาวเวียก็อยู่บ้านกับพ่อกับแม่เบิดครอบครัวเลยเนาะ เพราะว่าสวนสาวเวียน่ะหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย หยุดอ่าหยุดขุดมันก่อนเนาะเพราะว่ามันสาวเวียมันรกโพดพี่น้องเอ้ยรอให้อ่าป่าไม้ป่าหญ้าเนาะ อ่าได้ที่หรือว่าแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ที่ว่าแห้งหล่นหั้นนะพี่น้อง จังสิจูดแล้วก็จังขุดใหม่พี่น้องเอ้ยโอ้ขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่น้อง กล้องก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ มานานพักเขาเลยพี่น้องเหลื่อมโพดบ่เนาะ เหลื่อมโพด นี่พี่น้องผักสาเวลเนาะ ผักสาเวลก็มีแต่ผักใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักกาดเนาะผักกาด ผักกาดตีนมีบ่เนาะหรือจังใดแล้วก็ผักสลัดน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ก็เป็นผักอากาด หยังก็บ่รู้อันนี้ชื่อเพิ่นลืมเลยหรือว่าผักกาดซ้อมเนาะพี่น้อง ผักกาดซ้อม ส่วนนี้ก็เป็นผักหอมพี่น้องเอ้ย ข้างในก็ผักกาดแม่เพิ่นบงใหม่เนาะ ผักกาดทางนี้ก็เป็นผักซีกินกับก้อยปลาลาบปลาแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ เดี๋ยวสิปิดเอาผักซีก่อนพี่น้องเอ้ย ผักซี แต่หมัวฝั่งไทยหรือว่า เขตอื่นสิฮ้องคือกันบ่เนาะ ส่วนทางบ้านสเวียฮ้องผักซีพี่น้องเอ้ย แดดแห้งแห้ง เอาเพิ่นตั้งกล้อง ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยแดดจ้าแดดแท้แดดว่าเนาะ ปิดเอาผักพี่น้องเอ้ย แม่ผักเอาผักหอมนะบ่แม่
เลี้ยงเลี้ยง
สาวเวียวก็สิปิดอ่าหากเพิ่นออกน้ำแล้วเนาะเพราะว่าบัดเฮาล้างจึง
นั่นมามันเจ็ดแปดตัว
สำบายพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงกินตก
สิดกออกรถ
มันน้อยมีอยู่น้อยๆนี่ มันกลมสมบูรณ์มือนี่ กลมสมบูรณ์มือเดี๋ยวกินเนี่ยเขาเอาอยู่
ผักซีเนาะพี่น้องแกงใส่ปลากระแซบแกงใส่กระปูกระแซบเนาะแกงใส่กบใส่เขียดใส่หยังกระแซบพี่น้องเอ้ย หอมห้อยๆเนาะ กินหอมผักซีนี่อยากกินแต่ก้อยกุ้งเต้นเลยพี่น้องเอ้ยยังบ่มีก้อยกุ้ง ยังบ่มีกุ้งค่ะนะ
อยู่ทางไปนี่
กินกับก้อยกุ้งเต้นนี่แห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
ร่างสีร่างไง
โอ้แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้เสียวสั่งเลย
เหือแตกเลย คุมมาแดด
ร่างสีร่างไง
แม่ผักกาดแล้วว่าแม่
โอ้ให้แบบนี้
บ่เอาบ่ เอาแต่ผักซีกับผักหอมเนาะ
มันน่าแล้วเป็นยังวะ เอาอย่างนี้ครับ ว่าเปิดน้ำเปิดน้ำพอ เปิดน้ำใส่โอ่ง
ความมาแดดพี่น้องเอ้ยแดดประเทศลาว
โอ้มาถึงจังหวะเลยเว้ยว่าอะไรมาอะไร มาถึงจังหวะแล้วนะ
อึ๊บ
เอาเรื่องวะ ทะเลาะกับเปิดน้ำทะเลาะ
ดกเอาเลยเนาะ
ทะเลาะกับเปิดน้ำมาเลย
เพิ่นว่า
เออกูจะเปิดได้กว่าใกล้
คือบ่ปลูกขายเพิ่นว่าเนาะ
จี้ขี่ไปได้
ถ้าแบบว่ามีคนมาซื้อนี่ก็อยากขายอยู่พี่น้องเอ้ยแบบคนมารับซื้อจากสวนเขาเลยสินะ
โอ้ยมีสายมือสายที่ว่าไม่จังลงอีก แต่นี้ลบเลย
แต่บ่มีเนาะทาง
ลบติดเพื่อนนี่
บ้านสาวเวลนะ
ลงเพื่อนนะ บอกเขาไปเปิดลบง่ายนี่
มีแต่เขาไปนั่งขายอยู่ตลาดสินะบางเทื่อก็
หัว กล้าตีท่านเลย
ขายบ่ได้ก็ บ่ได้สินะพี่น้อง
ไม่ใช่ ลงนอง
มันบ่แน่นอนสินะ
ได้ปะแต่ถ้าติดจากบ้านเดียวมา ปิ้งปิ้ง เปิดได้นี่นี่เลยแต่นั่น มีเยอะถ่ายเลยคือ
ให้แต่ว่า
ไม่ใส่ดี
ปลูกผักกินเองเนาะพี่น้องบ่อยากซื้อไผ
ลงเยี่ยม
บ่ขอไผอีกมีแต่คนอื่นมาขอเนาะ ผู้ใดเขาบ่ได้ปลูกหั้นนะพี่น้อง พอแล้วส่ำนี้เนาะแล้วเราสิไปเอาผักหอมพี่น้องเอ้ยโอ้แดดแห้งอีหลีพี่น้อง
เออ โอ้ย
แดดโพดแดดโพอีหลีหน้าจนไหม้
แม่ด่าไฟนะเป็นประเกียรติเลย
หน้าจนไหม้เนาะแดดแห้งอีหลี ผักบัวเนี่ยบ่
วิ
นี่เป็นข้าวหมูแตงเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย บางขั้นตอนทันเลย
ข้าวหมูแตงหากะเป็นดอกพี่น้องหากะจ่อดอกหากะจ่อดอก
ยี่ยี่ไหล
หากะจ่อหมากเนาะข้าวหมูแตงสาวเบียว มีอยู่สองสามก๊กพี่น้องเอ้ยมีอยู่หาหกกลุ่มนี่แหละ
ให้มาลงเสือทองทาง
วันนี้สาวเบียวก็สิพาพ่อพี่น้องมาเอาผักหอมพี่น้องผักหอมก็งามงามพี่น้อง ผักหอมก็งามงาม เขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้อันนี้เนาะ เป็นผักที่แบบว่า อ่าเพิ่นห้องอิหยังก็ ปลอดสารพิษบ่หรืออิหยัง ผักธรรมชาติหั้นนะใส่ ฝุ่น
หาพันก็ชื่อหาพัน
ใส่ฝุ่นเอาเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
ตาย
เป็นผักอ่าธรรมชาติ
ไปท่านจะอัน พอ
ใส่ฝุ่น
คือต้นชื่อทางชื่อหาพัน
ใส่ฝุ่นอ่าขี้แบ้ขี้ไก่นะพี่น้องก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเว้าคำบ่ม่วนเนาะ ใส่ฝุ่น
จะโตวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขี้งัวขี้ควายนี่แหละ
หกเจ็ด เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่
ใส่แล้วก็งามเขียวอุ้มทุ่มขึ้นรถพี่น้องเอ้ย อืม มีแต่งามๆ ถ้าแม่อยากปลูกผักอันนั้นผักต่างสายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ติด ปลูกไว้แต่ว่าบ่ติดเนาะ แม่ผักต่างสายบ่ติดเลยบ่แม่ อันจะปลูกไว้อะติ ผักต่างสายนี่เฮ็ดน้ำซุปหยังก็หอมห่อยๆเนาะ อึ๊บ
ทำไปอย่างเงี้ย
นี่พี่น้อง ผักกะเขียวงามงามพี่น้องเอ้ย ผักจากธรรมชาติเนาะบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่เคมีพี่น้อง
ที่ขี่แล้วมอน
ใส่แต่ขี้ฝุ่นเนาะขี้ฝุ่นงัวขี้ฝุ่นควาย
คือให้ล้างปิ้ง
เพราะอะไรได้อย่าลายนะ
เริ่มมีเยี่ยมมั้ย อะไรกัน เริ่มมีเยี่ยม
โอ้พี่น้องแม่ว่าบ่ให้อะไรแต่สามีเอาสองกำเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปล้างผักไปกินข้าวกันพี่น้องบัดนี้ นี่เลยพี่น้องก้อยปลาเนาะก้อยปลาขั่ว ขั่วเอาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดิบเนาะ นี่ก็ผักกับพี่น้อง นี่ก็แจ่วบักพริกใส่กับอ่ามะกอกพี่น้องเอ้ย เออมัวแท้เนาะกองกับพี่น้องโอ้แม่เพิ่นก็ยุบแล้วพู
เด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวตอนเที่ยง
โอ้สบายดีเนาะ
สบายดี
คำใหญ่ๆอยู่เนาะพู แซ่บๆพี่น้องเอ้ยตอนเที่ยงเนาะมาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
อืม อยากกินข้าวแห้ง
พู มาเด้อกินข้าวพี่น้องตอนเที่ยง
ตอนบ่ายเนาะพี่น้อง
เป็นตอนบ่าย
มันบ่ายเลย
ทางหลังนี่ก็ได้ตู้ใหม่พี่น้องเอ้ยดาวเอาเนาะ บ่มีเงินจ่ายเขาดาวเอาก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า แล้วมันจะมาเก็บเงินทีหลังจักเดือนไหมเพิ่นว่านะให้กำหนดนะ
เดือนเดือนสิบสองพี่น่ะ
เดี๋ยวสองปีหน้าเนาะจะเพิ่นสิถึงกำไรบ่ดอกเบี้ยบ่
เพราะว่าผ่านสี่พัน สี่พันห้า
กินข้าวพี่น้องเอ้ยก้อยปลาแซ่บๆเนาะ คำ คำบอกกำไรออกดอกเบี้ยป้าเนาะพี่น้องยังสิทำได้อะ เปิดได้เงินให้เพิ่น เห็นตู้งามก็อยากได้คือหมู่พี่น้อง กินข้าวสองคนเนาะ นี่เจียวพริกพี่น้อง เจียวพริกเป็นเจียวมะกอกนะพี่น้องเนาะ เคยกินอยู่ว่านะเจียวมะกอก
ได้ไหม
แซ่บไหมพี่น้องจามใส่หมูหุ้งก็แซ่บมะกอกอ่ะใส่ก้อยกุ้งก้อยหยังว่าแซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวขออันนี้กล่องก่อนนะพี่น้องอึ๊บ กับได้กินกล้วยน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คือสิหวานๆ
กินสมหลาย
หึ
ก็กินสมหลาย กินสมบางท่านนะ
อืม ผักชีกินกับก้อยกุ้งแซ่บเนาะแม่ จะจะสิเอากุ้งมาไหม
เอ้ยออกล่างคำ ออกล่างคำก็กัน
นอนได้วัน
สั่งลูกพันเด้อ
ทางไหน
นอนไหนยัง
อือฮึ อร่อย
นอนกลางคืนนะเว้ย
นานแล้วมิ
หมอสอนละ
คืนไปนอนคือแววนี่กลางคืนนะ
อืม
นอนคืน
ฟังว่าเอาข้าวข้าวเด้อ
จะสั่งอะ
กูคือกันไม่นอน
เรื่องเขามาหาย
อืม
นี่ได้หลังคืนอะไร
เฮ็ดน้องอยู่แต่ว่าบ่มีอันน้องเป็นแบบน้องอยู่แบบห้องน้องนุชบ่แม่ น้องรถดุดอะสิมีแบบกุ้งเนาะ ที่ว่าเราไปปล่อยวันอาทิตย์
มึงจ่ายเงินใจเนาะ
ไม่หนองเรื่องใครมาใช่ไหมค่ะ
น้องแค่แม่ข้างหน้าแล้วมีกุ้งพี่น้องเลย คือน้องชาวบ้านเฮ็ดชาวบ้านจุดปีนี้ก็บ่มีเนาะ เลี้ยงก็บ่ยังเนาะ เลี้ยงบ่ได้อีก
มันไม่บังถึงนะ สองวันโต๊ะ
กุ้งเต้นได้พี่น้องมันกุ้งมันเป็นกุ้งใหญ่เนาะ กุ้งเต้น
กุ้งน้อย
กุ้งน้อย ก้อยกินกับผักชีผักหอมนี่ครับ
ตำเนี่ยตำหัวชิไข่เหลือบ่
ได้เลยในข้างในก็เฮ็ดปิ้งปลาพี่น้องมาตึกตึกปลากันนี่ แต่ก่อนยามมี มีหมูแดงไข่หมูแดงเนาะ
นี่มันเป็นไข่
ประมาณเดือนนี้ค่ะเป็นไข่
เดือนสาม เดือนนี้
ปีนี้ก็สิมีอยู่ว่าปีนี้นะ บ่ค่อยเห็นข้าวหมูแดงครับ
มาพักกาดเหรอ เดือนสามเดือนสี่เราทำเดือนสี่
ไข่หมูแดงต้มปลาก้อยกินเนาะแซ่บ
นะ
จะเอาไปมามันคือว่า ไปกายมาไปเข้าเอาข้าวหมูแดงกันไหมไข่หมูแดงไปกายบ่ หลายๆนะก็กินฮะ
สาม
ไม่ไปก่อนบ่
ตาย
ไปก่อนเขาไปอยู่บ้านเนาะ เพื่อนแก้มทางพี่น้องหาแนมตัวรถเพิ่นเนาะไกลมากกันแนมพี่น้องเลย
แม่นรถเพิ่น
ตาไปอ่ะแต่ผมด้วยอ่ะ
อืมยังวิวหายยังเด้มเลย
ว่า
หางบอกอยู่
ใจรุนเลย ยังบ่เศร้าอยู่
เอาเอาไม่ได้ไปอ่ะเอานั่งลงดิ ไปยังเก็บส่วนเนี่ย ไปตานี่มันสลามทีรุ่นเลยล่ะ
อุ้ยเออคำว่าเขาว่าแปลว่าคำว่าแปดพันนะ ไปแบบเออเดี๋ยวพากันไปดินเนอร์ค่ะ
ลงมันเนี่ยเราเราติดหรอ
เดือนวันที่สองอ่ะ
ยี่สิบสองเปิดห้างลังเปิดห้างครับ
อายุยังปีใหม่
เจ้าบุ้งไหม มาถามเนาะ มันก็ไม่ไปกลนพี่น้องเลย หัวมันใหญ่โพดเลยบกลนซะ แทงไว้ให้มันใหญ่กว่าเก่า เห็นกับ
พักผ่อนก่อนยังเมื่อยอยู่
พี่น้อง เอฟ ซี จนตื่นเนาะหัวมันใหญ่โพด ถือกู้ไปเอาน้ำพี่น้องเลยหามมาได้จับมันมาได้เนาะ ใหญ่โพด
ให้กันจับนะ
เพิ่นอยากเป็นน้ำดินบ่ได้เป็นน้ำหยังเพิ่น บ่จักก็ว่า
เป็นหยัง
ว่าดินกะบางมันใดมันมีก็มี
เป็นน้ำพันหรืออะไรนะจ๊ะ
หากบางดินอ่อนอยู่กะบ่มีหัวพี่น้องเอ้ยแต่ส่วนหลายอยากเน่านะ
หรือเป็นน้ำ
อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำค้างเนาะ
อืม
น้ำค้างมันร่องมันแต่ถ้าปลูกพี่น้องเอ้ย
บางที่ก็อาจจะเป็นน้ำพันมันก็ไม่ไง
มันเป็นน้ำสายพันธุ์แน่
เป็นห้าคะแนนแน่
อีกอย่างอ่ะมันก็มีแบบนี้ไหม
แบบพัน
สายพันธุ์แน่แล้วก็ดินทอดบ่งามแน่
พันซื้อมาแต่บ้านส่งมันหัวอย่างไงนะน้อง พันนี่แบบหัวน้อยฮะ
ตอนท่านได้ลงสวนหน่อยนะพี่น้องสวนทั้งเทิงหาแล้วยังพอพ่อพ่อนั่นเนาะ
อืม
ก็มีหัวยังใครกว่าอยู่มันลงพันแห้งกระเต็ก
หัว หัวมันอย่างไงแน่สวนเพิ่น สวนใหญ่
หันดินก็แข็งอยู่แดงแข็งคือกันอยู่
พ่ออย่าลืม สวนลมเนาะ
ราคามันเดี๋ยวนี้เป็นแห้งลงพี่น้องเอ้ย เท่าไรแบะเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนถามมาสามพันเก้า
ตอน นี่เลยจ้ะนี่สามพันเก้าคือเก่า
เมื่อวานนี่ เมื่อวานสี่พัน
อืม
อะไร
ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องเอ้ยไปลงก็ลงแฮงแฮง
มันเป็นบางมื้อ
มันขึ้นไปขึ้นไวเออมันขึ้นไปนั่งขึ้น มันขึ้นไปนั่งขึ้นมันลงไปลงไว
มันเป็นบางมื้อ
คือมันอยู่นอนหมด
ทางฝั่งไทยเห็นเพิ่นเฮ็ดมันเนาะ ป้าลำเฮาแข้งเฮาขานี่ มันใหญ่ แต่ทางอันเฮาเฮ็ดผัก
หัวบ้าง
อืมหัวมัน
หัวมันเลยลำมา
หัว หัวมันเนาะพี่น้องจักเพิ่นปลูกสายพันธุ์ใดเนาะ บ่รู้ว่า
ดินเพิ่นอ่อนนะดินเพิ่นนวล
อืมกับ กับเพิ่นน่ะ
เพิ่นควมดินคัก
อีกอย่างกับ
โอ้ดินบ้านเพิ่นเพิ่นดกเอาโลด บ่คือดินบ้านเฮา
กับทางฝั่งไทยเพิ่นผัดปลูกแปลงดินเนียงจับดีให้มันงามเนาะได้ที่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะปลูก
อืม
อันนี้บ่มีทุนบ่มีหยังเฮ็ดหลาย เฮ็ดปลูกเลย
บ้านเฮาปลูกธรรมชาติ
บางเทื่อมันก็ฉีดฉีดปุ๋ยฉีดยาอีกเนาะให้หัวดกหัวงามเชียว นี่ปะไว้เลยพี่น้องเอ้ย ปะตากฝนตากลมตากแล้งไปเลย
ปลูกธรรมชาติ แต่ปุ๋ยสิใส่ข้าวยังบ่มีเลย ซื้อแล้วหาใส่มันแห้งบ่มีอะ
แต่กระปูก็แซ่บได้ใช้ผักเนาะ
ครับ
คือสิเลิกมากระปูเนาะ
มันคนละบ้าน ไม่ใช่
เจ้าคือบ่เคยเห็นบ่ รถไฟแบบ
รถหางคล้องบ่
เห็นแล้วเพิ่นก็แนมอยู่
แนมแล้วบ่เคยพอรถใหญ่
เพิ่นมีแต่ขี่ขี้ดินคนกลุ่มๆใส่เรือนเจ้าของอะเนาะ
อืม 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 มีรถใหญ่คือเพิ่นแนมแหล้ว
แคมทางเนี่ย
เพิ่นได้แต่แนมเบิ่งรถเพิ่นนี่แหละเรื่องใกล้ทาง
แต่ว่าขี้ดินเนี่ยเขาเพื่อนที่กลุ่มๆเขาพี่น้องเอ้ย แดงเบิดแหละ
เรื่องใกล้ทางภายในเมืองรถเพิ่น
บ่เหงาแล้วเรือนกระทามือ
มาค่ะไปได้ มาค่ะว่าไอ้เพื่อ
อิ่มเลยพี่น้องไป
แรง
บ่เคยกินหลายปานใดเนาะ
เอ้าจีแล้วบัดไปถิ่มหันอันนะทางแล้วบัด แต่ลุงนี่ฉันก็มาขายยามีคนคุยซอยได้ด้วย
นั่นแหละ เอาไปเถอะ อิ่มไปแล้วพี่น้องบัดนี้ เสียบ่แม่
แบบอยู่
กินนี่แล้วมาถาม
แบบอยู่
อันนี้ก็บ่แม่นสาวแววเฮ็ดเองเนาะเพิ่นแบ่งให้พี่น้องเอ้ย มันกล้วยลงไปบัดนี้ ก็จะนิ้วกล้วยนะ
ทะเลกับวีหนึ่งลุงบานวีหนึ่งลุงสมคิดวีหนึ่ง อันนั้นมันคนละวีกับวีหนึ่ง
ได้กล้วยมากับปันพี่ปันน้องจนครบไปเลย
กล้วยซีวี
คนละวีสี่วีพอดีสี่ครอบครัวเนาะพี่น้อง
กล้วยซีวี กับปันคนละวี
ถ้ามีคบกันกับปันให้กันนะนี่แหละพวกเขาบ่ถึงกันครับมันน้อยแห้งบ่คู่กันก็บ่ได้ปันพี่น้องเลย ตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะก็สิขออนุญาตจบคลิปเด้อเนาะจังใดก็ต้องขอบุญขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาเนาะเพื่อให้มีรายได้เข้าครอบครัวนั่นเองเนาะ จังใดก็ต้องขอบุญขอบคุณหลายพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรให้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้รอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ย ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเพื่อนพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย